ถึงลาวเวียดนามขณะนี้อีสานรับมือคืนนี้ลมกระโชกแรงระวังต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงรวมถึงป้ายโฆษณาพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนลมหนาวกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองที่จะเริ่มเข้ามาจากลมตะวันออกเฉียงใต้พายุฝนฟ้าคะนองจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก รวมถึงพยากรณ์อากาศลมหนาวพยากรณ์อากาศหนาวเย็นพยากรณ์ฝนในอีกสิบวันล่วงหน้าสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาตามที่แอดมินได้คาดการณ์เอาไว้หรือไม่โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก และหลัง สิบแปดนาฬิกาของวันนี้เป็นต้นไปลมจะเริ่มแรงขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและในช่วงรุ่งสางของวันพรุ่งนี้ลมจะเริ่มกระโชกแรงบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันออกและหลังจากนั้นจะกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับจะมีลมกระโชกแรงหลังจากลมกระโชกแรงเข้ามาแล้วในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม มกราคมอุณหภูมิจะเริ่มลดลงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือก่อนหลังจากนั้นภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับ ซึ่งในด้านของอุณหภูมิลดลงในระลอกนี้อุณหภูมิจะลดลงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานประมาณ สามถึงห้า องศาส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศานะครับส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาหลังจากในด้านของลมหนาวกระโชกแรงเข้ามานะครับ สิบสอง มกราคมในวันนี้จนถึง ยี่สิบแปด มกราคมจะมีลมหนาวกระโชกแรงเข้ามาต่อเนื่องซึ่งในช่วงแรก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มกราคมลมจะแรงหน่อยนะครับจากนั้น ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มกราคมลมจะค่อยๆลดความแรงลงแต่ก็ยังมีลมกระโชกเข้ามานะครับส่วน ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมลมกระโชกไม่มีแล้วนะครับนอกจากลมหนาวแล้วยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแต่แอดมินขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าในฤดูนี้ไม่ใช่ฤดูฝนอย่าหวังถึงฝนอย่าหวังถึงฟ้าให้มันมากนะครับเพราะไม่ใช่ฤดูฝนถ้าจะหวังฝนถ้าจะหวังน้ำถ้าจะหวังเนื้อในการทำเกษตรกรรมแล้วก็ต้องรอในด้านของฤดูฝนคือในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับปีนี้สภาวะเอลนีโญยังแรงอยู่ในช่วงนี้แน่นอนนะครับว่าฝนไม่มากนะครับอย่าดราม่าอย่าต้องการฝนให้มากในช่วงนี้เพราะเรายิ่งต้องการฝนเรายิ่งคาดหวังไว้มากนะครับว่าจะมีฝนตกหนักตกแรงแน่นอนนะครับว่าในช่วงอากาศหนาวเย็นอากาศที่แห้งอากาศที่เย็นมาบล็อกสภาพอากาศเอาไว้ส่วนความชื้นที่เข้ามามาเจอกับอากาศที่แห้งอากาศที่เย็นฝนที่ตกก็เป็นฝนเล็กน้อยละอองของฝนนะครับ ไม่ต้องไปคาดหวังฝนให้มากเพราะฝนที่ตกไม่ใช่ฤดูฝนนะครับขนาดฝนที่ตกในฤดูฝนจริงๆฝนยังไม่มากเลยนะครับในบางพื้นที่ดังนั้นนะครับไม่ต้องหวังฟ้าไม่ต้องหวังฝนงดการดราม่าในเรื่องของฝนไว้ก่อนนะครับ จะมีฝนเข้ามาแล้วถามว่าฝนจะตกหนักไหมฝนไม่ได้ตกหนักตกแรงอะไรเป็นฝนเล็กน้อยนะครับวันนี้เน้นภาคตะวันออกก่อนบริเวณพื้นที่จังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราด และไม่ต้องคาดหวังนะครับว่าบริเวณพื้นที่สี่จังหวัดที่แอดมินได้ไล่เรียงไป จะมีฝนตกฟ้าคะนองในทุกพื้นที่ไม่ทุกพื้นที่แน่นอนนะครับจะเป็นฝนตกแค่ในบางพื้นที่เป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับยี่สิบสองจนถึงยี่สิบเจ็ดมกราคมนะครับจากนั้นยี่สิบแปดมกราคมเป็นต้นไปนะครับจนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานอกจากภาคตะวันออกแล้วจะมีฝนบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ก็จะมีฝนในทุกภาคนะครับตั้งแต่ยี่สิบแปดมกราคมเป็นต้นไปแต่ฝนส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ฝนตกหนักตกแรงอะไรแล้วถามว่าสามารถมีฝนตกหนักตกแรงได้ไหมก็สามารถมีได้นะครับ เดี๋ยวจะมีดราม่าเกิดขึ้นอีกว่าทำไมบอกว่าฝนจะไม่ตกหนักตกแรงทำไมบ้านผมฝนตกหนักจังเลย ก็เป็นจุดเล็กๆนะครับเป็นแค่จุดเล็กๆเท่านั้นไม่ได้เน้นฝนตกหนักอะไรเน้นเป็นฝนเล็กน้อยเพราะในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับไม่ใช่ฤดูฝน งดดราม่าในเรื่องฝนไว้ก่อนนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในบริเวณพื้นที่อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ เริ่มแล้วนะครับตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเริ่มมีลมกระโชกแรงอีสานฝั่งตะวันออกเข้ามาแล้วในบางจังหวัดและหลัง สิบแปดนาฬิกาของคืนนี้เป็นต้นไปลมกระโชกแรงจะเริ่มแรงขึ้นนะคะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกจะกระจายมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับจากนั้นยี่สิบสามมกราคมในช่วงรุ่งสางจะเริ่มมีลมกระโชกแรงภาคกลางฝั่งตะวันออกและหลังจากนั้นยี่สิบสามมกราคมลมกระโชกแรงในทุกภาคนะครับ จนถึงในช่วงวันที่ยี่สิบแปดมกราคมจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาลมหนาวแผ่ลงมาปกคลุมตลอดทั้งช่วงนะครับ แต่จะแรงหน่อยในช่วงแรกยี่สิบสองจนถึงยี่สิบห้ามกราคม หลังจากนั้นยี่สิบหกจนถึงยี่สิบแปดมกราคมลมจะเริ่มลดความแรงลงบ้างนะครับยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดมกราคมไม่มีลมแรงแล้วนะครับ ก็ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปมิ่งจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้กันนะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวจะมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในคืนนี้ลมจะแรงขึ้นนะครับโดยเริ่มแรงแล้วตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวในตอนเช้าลมกระโชกแรงและเฝ้าระวังในด้านของต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับสิ่งปลูกสร้างเฝ้าระวังลมกระโชกแรงจะทำให้อุณหภูมิลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาจากการพัดบริเวณเส้นความอากาศสูงมวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ถึงหนึ่งพันยี่สิบสอง เฮกโตปาสคาลปกคลุมนะครับซึ่งทำให้อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสาม องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางในวันนี้ยังไม่มีลมกระโชกแรงนะครับ แต่ในช่วงรุ่งสางของวันพรุ่งนี้ จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ อากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาในช่วงรุ่งสางของวันพรุ่งนี้นะครับ และจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะเริ่มเป็นภาคแรกที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่นะครับ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด แต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยเท่านั้น โดยจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเล อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณภาคใต้นะครับ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ร้อยละสี่สิบ ส่วนมากนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร นครศรีธรรมราชลงไปนะครับ ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนร้อยละสิบ ส่วนมากพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ